ทีแรกอ่างทองกับสงขลายูไนเต็ดยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
ของเจ้าบ้าน ก็ทีมหลักก็ทำได้
เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วเดี๋ยวจะกลับมาชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
เยอะกว่าครับแต่ยัง สกอร์ยังไม่จบใน ครึ่งเวลาแรกครับเสมอกันด้วย สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับพักสิบห้านาทีครับเดี๋ยวมา แข่งขันกันในครึ่งเวลาหลังอีกสี่สิบห้านาทีครับสนุกแน่นอนครับวันนี้เจ้าบ้านก็ทำเต็มที่ครับวันนี้ ต้องบอกว่ายังไงก็ต้องขอสามแต้มครับ นะครับ ไม่มีอะไรครับแยกครับแยกครับโอ้โห อ่าไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับอ่า ไม่ครับยุติไม่ไม่เถียงครับไม่เถียงกันครับมา สี่ห้านาทีจบไปแล้วครับสี่ห้านาทีมันจบไปแล้วครับ แต่โดยเฉพาะ ครับก็ นี่คือ